สวัสดีค่ะพวกเราทุบโต๊ะกับรายการคิดจะรีแอคเออ
สวัสดีครับ ทุบโต๊ะ เออ ถูกต้อง อ่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
วันนี้แนะนำตัวกันก่อน
อ่ะแนะนำตัวก่อนก็ได้ โอเค
โอเคไปทางขวาเลยจ้ะ
ทางนู้นก่อนเลย
ปุ้นค่ะ
ปื้มจ้า
เออ เราเบสนะ นี้มันเป็นวันที่
อ่ะ
VYRA เพิ่งจะปล่อย MV มาเมื่อวานเลยสด
อ่า
ใช่
ๆ เราก็เลยรีบมาทำคลิปในวันนี้
ใช่รีบทำขนาดไหนก็ดูชุดแต่ละคนละกันว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยเราเพิ่งไปทำอะไรกันมาเนาะ อ่ะ
เออ ก็คือเกริ่นก่อนว่า VYRA เนี่ยเดิมทีอ่ะก็เป็นสมาชิก
โอเค อ่ะ
member BNK48 นี่แหละ แต่เขาออกมาเป็น
เออ
unit unit แรกที่เป็นก็คือไลล่า
ไลล่าอ่ะ
แต่คือเนื่องจากพี่เนยอ่ะเขาออกจากวงไลล่าไปก็เลยเปลี่ยนชื่อวงจากไลล่าเนี่ยมาเป็น
อ่า
VYRA อืม
อ๋อ ก็คือตัว V ใช่ไหมก็คือ
ใช่เป็น V
ก็คือค่ะ
ใช่ V ก็คือห้าคน
ใช่ V ก็คือห้าอืมใช่
เลขห้านั่นเองนะฮะ เออ ปังว่ะ
MV เนี้ยมันพิเศษอย่างหนึ่งก็คือคนที่มา feat feat ด้วยเป็น Sunnee วงอดีตสมาชิก เรียกว่าอดีตได้ไหมอ่ะ มันคือ Sunnee Rocket Girls
อ่
เออ ที่เขา
อ่า
า
เพิ่งหมดสัญญาไปใช
ของที่จีนใช่ไหม
ที่จีน่อ่า
อ่า นั่นแหละก็คือรายการ
เออ
produce จีนได้วงนี้มา
ใช
ใช่
นั่นแหละ
่
ซีซั่นแรกเลยเนาะ
ซีซั่นแรก
ใช่
เออเออเออใช่
ใช่ นะฮะ
เออถ้าพร้อมแล้วก็น่าสนใจไปไปดูกัน
โอเค ไป อันดับแรกก็เข้ามาดู
อืม
teaser กันก่อนเลยเนาะ
โอเค
อ่า อันนี้ teaser เพลงนะฮะ
สีฉากใน
โอ
อุ้ย
โรงเรียน
้ ดูแบบ School Girl
เออ
อุ้ย Sunnee
โอ้
แบบแอบชอบรุ่นพี่ปะ
เออเออเออ ดูแบบว่า
เออ
จะเป็นใครอะไรอย่างนี้
เออ
อ่า
flashback ไปถึงแบบเออ สมัยแบบกามิกาเซ่
เออ มันดูแบบว่ามีความเป็นแบบว่า school girl เนาะ
เพลงในแบบวัยโรงเรียนอะไรอย่างนี้
ใช่
เออ อันนี้
อยากดู MV แล้วอะเห็นแล้วก็แบบ เออ มันน่าดู MV
โอเคนะฮะ
ต้องไปดู MV กันแล้วแหละ
อ่า บทมันเป็นอย่างนี้เนาะใช่ไหม ก็เลยต้องไปดู MV กันต่อนะฮะ โอเค MV อ่ะ พร้อม
ไป
ไปจ้ะ
เออลุคแบบ
มันดูแบบมีความแบบเออ high school แบบโรงเรียนรุ่นพี่ป๊อปป๊อปอะไรอย่างนี้
high school มาก เออ อุ้ยพระเอก
พระเอกหล่อจัง อะไรอะกัปปะ กับ
กลัฟเหรอเออ
ใช่ อ่า
ไว้ไวล่าไวล่า
โอ้ยน่ารักอะไรอะ
อุ้ย Sunnee หมากรุกอุ้ยเจนิดอะ
อืม สวยมากเลยอ่ะ โอ้
อันนี้ใครอะคนนี้ใครจำได้ปะ
อันนี้นิวนิว
นิว
ใช่ อันนี้นิกกี้
อ่า
สวยมากอ่ะ สวยจัง
สวยจัง
น้องสวยจังอ่ะ โอ้
โอ้ย
ย อยากได้กล้องส่องทางไกลเมื่อกี้ น่ารักมากเลย ชอบเคสจังเออ
อืมเค้กสวยนะ
วิบวับมากเลยอ่ะ เออดูดิเออ
ดูดิดูดิดูดิ
เรียกร้องความสนใจอีกแบบ
อ่ะ เออ
อืม
มุย
อันนี้แอบโจ๊กอยู่นะเออ
ตกใจ
เฮ้ยอ๋อชอบอ่ะถ้าเต้น แบบทำนองติดหูนะแบบว่า
จริง
ถ้าเต้นชอบ
จริง อุ้ยปันเท่จัง
คือแบบเลโท
แรปดีนะ
อ่าพูดสายมูอ่ะเฮ้ยนี่นี่รู้มาว่าอ่านสัมอ่านสัมภาษณ์ปันนิดนึงปันบอกว่าที่ปันบอกว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรเจแจสเปอร์อะเจแจสเปอร์เป็นคนที่แบบอัด
เออ โอ้
demo ให้
อ๋อ
ในท่อนแรปอืมโอ้น่ารักมากเลยอ่ะ
เออ
ฉันชอบว่ะลุคคุณหนูมากคุณหนูรวยๆบาร์บี้
คุณหนูรวยๆจริง
เออ ฉันชอบ
แบบที่มันหาไม่ได้ในประเทศไทยอ่ะ
เออ
feel อะ
สวยจังเลยอ่ะ สวยใจเออมา
โอ้โห มันยังมีความแบบเออ รู้สึกแบบเหมือนแบบออกไทยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่มันยังเหมือนแบบเป็นแบบดนตรีไทยอะไรอย่างงี้เนาะ
เออ ใช่อารมณ์แบบ feel คล้ายๆแบบดนตรีไทยแบบเสียงแบบเสียงร้องอ่ะเออโน้ตมันคล้าย
มันมีความอินเตอร์แล้วก็ยังความแบบมีความแน่เนี่ยเนี่ยได้ยินปะเนี่ยเออชิงฉับลงมา
ๆเออ เออ
เออใช่ไหมอ่ะเออ
เออ เออเออดี
โอ้ Sunnee ตอนเดียวอะเออ
โอ้ยถ้าเต้นต้องเข้า TikTok แน่เลยอ่ะ
อื มเธอฉันบอกแล้วว่าแบบถ้าเต้นน่าเต้นมาก อ่า
เลย
ดอกกุหลาบแบบอืมพูดถึงเจนี้เมื่อกี้สวย สวยมาก อืม
เออ
โอ้อุ้ยชอบกางเกงปันนะเมื่อกี้กางเกงปันสวยนะ
จริง
costume ดี
แล้วสรุปเขาให้ดอกกุหลาบใคร
นั่นดิ
อ้าว
เออ แล้วให้ใคร
แล้วก็คือตัดจบ
ฮะ
ใครอะ
แล้วเมื่อกี้ดอกกุหลาบให้ใครอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแล้วจบเร็วจังอะ
มัน MV มันเท่าไหร่อ่ะ กี่นาทีอ่ะ
MV มันสามนาทีสี่สิบ
อ่า
อ่า
ก็ไม่ได้น้อย
ก็ไม่
ก็
นะ
เออก็ไม่น้อยนะ
ไม่ได้น้อยแต่ทำไมรู้สึกว่ามันจบเร็ว
เออ
เร็วมาก
เนาะมันแบบเหมือนเรายังสนุกกับเพลงอยู่เลย
ถือ ใช่ คือ
ใช่
เออทำ MV ดี
ตอนยอนตะตอนยอน
ตาตอนยอด
อืมแต่คือ
เออ
รอบเนี้ยแบบเรารู้สึกว่าเพลง VYRA รอบเนี้ยจะแตกต่างจากตอนไลล่านิดนึงเนาะ
ใช่ใช่
ตอนไลล่าจะแบบมีความแบบดนตรีมันจะรู้สึกว่ามันหนักกว่านี้ อันนี้รู้สึกว่าเบา
เออ
บีทเบสหนัก
เบากว่าเออ
ไม่ไม่ไม่รู้ว่าเบสเบานี่คือเพราะ
อิเล็กทรอนิกส์นิดนึง
เพราะคุณภาพของเสียงเครื่องเราหรือว่า
ไม่เรารู้สึกว่า
อันนั้น เออ
รอบนี้มันดูมีความเป็นไทยมากขึ้นแล้วก็แบบว่าดูแบบดึงแบบว่านักร้องอย่าง
เออใช่ เออ
Sunnee ดึงแบบว่าเอพระเอก MV อย่างกลัฟมาด้วยไงอย่างนี้เออ
กลับมาอย่างเงี้ยเออ นั่นแหละ feel MV ก็แบบอย่างที่บอกเนาะมันให้แบบ feel แบบไอ้แบบหนังใน Netflix ของแบบ
เออเออ
พวกฝรั่งอ่ะพวก high school อะไรเงี้ย
มันแบบ มีความแบบ high school แบบเป็นความรักวัยรุ่นอะไรเงี้ยแบบว่ารุ่นพี่จะชอบใคร feeling นั้นอะ
เออ ใช่
ดอกไม้นี้ให้ใคร
แล้ว เออ
เออ
ดี
แล้วอันนี้แบบ
อ่ะสรุปให้ใครอะ
เออ
ไม่รู้
ไม่รู้
ให้ละ
ให้ใคร
ให้เรา
เอ้ยแล้วว่าประเด็นคือ
อ่ะเราก็มโนอยู่นะ
เออ แล้วประเด็นคือใครตัดต้นยอนใคร Hurry Up
เออ
เออ
อะ
เนี่ย
น่ะ ไม่รู้
งง
แต่คือก็โดนเนื้อเรื่อง MV ก็เหมือนกับว่า ทุกคนก็เหมือนว่าเออแอบปลื้มรุ่นพี่คนนี้ป่ะแล้วก็แบบว่า
เออแย่งกันจีบ
แย่งกันจีบแล้วมันก็จะมีคนที่แบบว่าค่อยๆจีบ
เออ
หรือว่าลุก
เออจริง
ใช่ไหม
หนักๆอะไรอย่างงี้
แต่นี่ชอบชอบฉากแบบว่า
ชอบ คิดเหมือนกันเลย
เออชอบชอบชอบ
ไอ้ไอ้แบบเออ
โอ้โห
โอ้
เคสเคสกูสวยเว้ย
เขียนเขียนเขียน
เคสกูสวยเว้ยแบบ
แบบชอบอะ
จริง
โดนแดดหน่อย
ยอมรับว่าน้องฟอนต์ MV นี้ก็คือแบบว่า โอ้ลุกขึ้นหนูรวย
จริง รู้คนหนูรวยมากนะฮะ เออ นั่นแหละ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเครื่องดนตรีอย่างที่บอกเนาะมัน
ๆอืม
ใส่เขาเรียกไงเครื่องเสียงเครื่องดนตรีไทยเข้ามาด้วย
อืม
อารมณ์แบบลิงก์กับ MV ก่อนหน้าด้วยปะแบบ MV ก่อนหน้าไลล่าที่เป็นเพลงไลล่าเปิดตัว เหมือนแบบเป็นแบบเครื่องดนตรีแนวแบบอีส
อ่า
ไลลา
าน เออ มันจะเป็นเหมือนเหมือนเหมือนเสียงแคนเสียงอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
แล้วแบบอันนี้ก็แบบเป็นเสียงชิ่งเสียงแบบเออ
เสียงชิง เสียงชิงอะท่อนฮุก
ใช่ใช่ใช่ท่อนฮุกคือแบบไอตอนตาตอนยอนอะ
ใช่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 
ใช่
เออตอนยอนตาตอนยอน
เออ
เออ
ชอบฟังติดหู
ติดหูมากก็คือหลังจากนี้ก็คือตอนยอนทั้งวันแน่ๆเลย
นั่นแหละ เออเนาะก็เนี่ยฟังยาวไปเลยจ้ะไลล่า VYRA มาลิก็คือแบบเครื่องดนตรีไทย
ก็
ไป
สาม
ไปจ้า
เพลงต่อกันเลย
อ่า
เออ
อ่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าสมมติว่าใครอยากจะแนะนำวงไหน
เออ
หรือว่าอยากให้เราทำ reaction อะไร เพลงอะไรก็สามารถแนบมาได้ในคอมเมนต์ข้างล่างเลยนะ
อ่า อ่า
ใช่
เออ เราอ่ะอ่านทุกคอมเมนต์
ใช่
จริง
อ่ะ แล้วก็ฝากติดตามวง VYRA ด้วยนะฮะ อ่า ถึงจะเหลือห้าคนแต่ก็คุณภาพยัง
เออยัง
คับแน่น
สุดยอดเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
นอกจากจะแบบว่าฝาก
เนาะ
VYRA แล้วก็เออฝาก BNK48 ด้วยเนาะ
อ่า
แล้วก็ CGM ด้วยอืม
เออใช่
CGM48 ฝากให้หมดเลย
ถ้าแบบ เออ ฝากให้หมดเลย ฝาก TOUPTOH Production ของพวกเราด้วย
ถูกต้อง
เออ
และวันนี้เราก็ต้องรีบกลับไปเรียนแล้วแหละทุกๆคน
จริง
พอแค่นี้ก่อนน้อง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย.